เล่นอะไรเนี่ย
คุณน่ะเป็นไร ทำไมดูไม่สดชื่นเลยอะ
เปล่าซะหน่อย
นี่นั่งทำงานห้องเดียวกันกับพี่พิมพ์เหรอ
ก็เห็นนี่ จะถามทำไมอะ
แล้วพี่พิมพ์ไปไหนอะ
เธอเป็นเด็กเนี่ย พูดจาคนแก่กว่าช่วยมีหางเสียงหน่อยได้ไหม
ก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นควรพูดจาใส่แบบไหน
ถ้าเธอจะมาวิ่งเล่นเนี่ย ไปเล่นที่อื่น นี่มันที่ทำงาน
นั่น
คะสวัสดีค่ะพี่พิมพ์
อ่ะนี่มารอนานยัง
อ๋อไม่นานค่ะเพิ่งมาถึงเลย